สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้เปิดตัวด้วยรอยยิ้มอีกแล้วรับชม คลิปนี้จะมาปล่อยสูตรรายวันให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะ ช่องแพร พารวยจะปล่อยเลขรายวันนะคะ เฉพาะมื้อที่มีรัฐบาลลาวออกเนาะคุณผู้ชม จันทร์พุธศุกร์นะคะ อาจจะมาช้าหรือมาไวนะคะ แต่ก็ปล่อยให้พิจารณากันคือเก่าเนาะคุณผู้ชม คลิปนี้จะปล่อยถึงสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะ งวดที่ผ่านมาบ่ผิดหวังเทิงสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรพ่อโพธิ์ชัยเลยท่านผู้ชม ยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานคือเก่านะคะ เน้นนอยนะคะ สามนอยพิเศษปกติ VIP ท่านผู้ชม ฮานอยนี่นะคะ ถ้าผู้ใดเล่นนอยแรกแตกตั้งแต่นอยแรกก็บ่ต้องเล่นต่อท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดงบน้อยนะคะ ถ้าผู้ใดงบหลายจั่งตามต่อท่านผู้ชม เพื่อจะบ่เป็นการสิ้นเปลืองนะคะ เน้นหนักฮานอยแล้วก็ไปที่เน้นหนักเทิงลาวพัฒนาท่านผู้ชม เป็นสูตรมัดรวมนะคะ จะให้เบิ่งสูตรแม่ริมโขงก่อนท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาบ่เฮ็ดให้ผิดหวังท่านผู้ชม ปังโตเน้นเต็มๆนะคะ สำหรับฮานอยท่านผู้ชม แตกโตเน้นตรงๆ คือนอย VIP นะคะ 691 ท่านผู้ชม 91 ตรงๆเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเลขที่ออก 64 ท่านผู้ชม เลขจัดให้ 94 ออกกลับหัวนะคะ แต่เลขวิ่งเลขแล่นมาคือเก่าท่านผู้ชม ผู้ใดได้กลับหัวไว้ยินดีเทิงนอยเทิงลาวนะคะ งวดนี้สูตรแม่ริมโขง จัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาอีกแล้วท่านผู้ชม สำหรับสูตรแม่ริมโขงนะคะ งวดนี้คัดให้เป็นสูตรมัดรวมเนาะ เป็นสูตรที่เดินดีหลายนะคะ จัดให้งวดนี้ท่านผู้ชม ชุดเต็ม นี่คือเลขงวดนี้นะคะ สำหรับสูตรแม่ริมโขงนะคะ งวดวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 68 นะคะ เลขวิ่งเลขแล่น สายวิ่งสายรูดคือ 4 กับ 7 นะคะ งวดนี้จัดชุดเต็มให้ มี 73 74 76 04 46 43 42 45 แล้วก็ 87 นะคะ เน้นหนักให้แค่ห้าชุดห้าหาง คือ 73 76 46 43 แล้วก็ 45 ท่านผู้ชม เน้นๆเลยนะคะ เลขสามตัวจัดให้สองชุดสองหาง คือ 943 กับ 504 นะคะ เลขหลักร้อยคือเก้ากับห้าน้ำชมถ้ามักชุดใดนอกจากที่แอดมินจัดให้แล้วไปจับใส่กันได้เลยนะคะ เลขสูตรแม่ริมโขงแตก3ตัวเดินดีน้ำชมบ่ว่าจะเป็นเลขฮานอยหรือลาวนะคะ ขอให้ปังๆขอให้มันหมานเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้เป็นแนวทางพิจารณาเอานะคะขอให้แตกไปจนฮอดลาวพัฒนาเนาะคุณผู้ชม แล้วก็ในคลิปนี้มีสูตรพ่อโพชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะ เลขพ่อเฮางวดที่ผ่านมาน้ำชม ผู้ใดได้โชคได้มาแน่เนาะค่ะเนาะนี่คืองวดที่ผ่านมาของพ่อเฮานะคะ เลขฮานอยเพิ่นว่าบ่ต้องฟันหลายน้อยฟันเฉพาะปกติน้ำชม เลขปกติออก 01น้ำชม1001ตัวนี้ปังคือเก่านะคะลาวพัฒนาแตก25น้ำชมผู้ใดได้ตัดเลนแน่เนาะค่ะเนาะชุด258นะคะ ปังเทิงน้อย ปังเทิงลาวเนาะค่ะสำหรับเลขพ่อเฮาอ้าวงวดนี้เลขพ่อเฮาจัดชุดเต็มออกมาอีกแล้วได้เป็นแนวทางโตใดจังใดให้ FC แฟนช่อง ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC ทุกครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีครับพ่ออุ้ยคลิปนี้เปิดตัวด้วยรอยยิ้มคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลังจากที่รับทรัพย์เต็มๆนะคะ รัฐบาลไทยมาแล้วนะคะ
ครับครับ
รัฐบาลลาวบ่ผิดหวังเนาะพ่อเนาะ
เขาตึงฮานอย01เลย
แม่น
ได้เล่าดอ
ค่ะ
บอกมือ
เลขวันศุกร์ที่ผ่านมาปังอีหลีเนาะพ่อเนาะรายวันเป็นที่น่าจับตาคือเก่าเนาะค่ะพ่อโพชัยเฮา
ฮานอยก็แต่ปกติ01เนาะโอ้ยงาม
พ่อเฮาจัดเพิ่นบอกว่าฮานอยบ่ต้องเล่นหลายน้อยเปลืองเงินเนาะค่ะฟันไปโลดน้อยปกติมาอีหลีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
10
โอ้
จับเต็มๆแล้วบ่พอเนาะพ่อ
ย ครับ
ฮอดรัฐบาลลาวเนาะค่ะ
ครับสอง
25พ่อเฮาจัดให้3ตัวเนาะค่ะ 258เลขออก25เต็มๆเลยนะคะแตกเทิงลาวแตกเทิงน้อยแล้ว
ครับ
รัฐบาลไทยก็ต่อเนื่องเนาะพ่อเลขธูปเฮาเนาะ
ครับ
บ่ผิดหวังอีหลีนะคะ เดี๋ยวงวดนี้ก็จะตามเลขธูปในโค้งสุดท้ายคือเก่าเนาะพ่อรัฐบาลไทยก็ได้งวดนี้
เลขเบ้ากับเลขธูปน้ำอีกครับจุดแล้วได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะเลขธูปบ่เป็นที่น่าจับตาเนาะพ่อ
ครับ
เลขธูปรัฐบาลลาวเฮาก็ได้เอ้าวันจันทร์ที่3นะคะ
ครับ
หลังจากรัฐบาลไทยออกเลยนะคะอ้าวฟันให้แฟนช่องเฮาหน่อยค่ะพ่อได้ตัวใดแน่งวดนี้
ครับงวดนี้งวดประจำวันที่3
ค่ะ
พ่อย่อหวยเล่า FC ทุกคนครับจับตาให้ดีนะครับเด้อ
ค่ะพ่อ
26
งวดนี้พ่อเราคัดให้มี26ค่ะพ่อ
37
37ค่ะ
57
57ค่ะพ่อ
65
65ค่ะพ่อ
64
ยังมี64ค่ะ
64 เบิดแล้วเนาะครับเนาะเลขสองตัวเนาะ
ค่ะ
เอาเลข3 70อีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งคือ70บ่พ่อ
ครับ เออ
ตอนนี้พ่อเฮาคัดให้มี6ชุด6หางนะคะ
ครับ
ได้26 37
ครับ ครับ
57
ครับ
65
ครับ
64แล้วก็70ค่ะพ่อ
ครับ ตัวเน้นเนาะครับเนาะ
เน้นตัวใดคะพ่อ
ตัวเน้น65กับ64
เน้นไปที่65กับ64พ่อ
และ57
อีกชุดหนึ่งคือ57เนาะค่ะ
ครับ
จัดคัดให้น้อยๆแล้วก็เน้นน้อยๆอีกแล้วนะพ่องวดนี้ก็ได้ ขอให้มาเทิงน้อยเทิงลาวคือเก่าค่ะพ่อขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้พ่อได้โชคได้หมานแล้วก็ให้
ครับให้ที่ทุกคน
ช่องได้โชค ได้หมานกับพ่อค่ะ
นั้นนำกันครับ
ค่ะสาธุค่ะพ่อขอบคุณพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อโพชัยเฮานะคะ สูตรรัฐบาลลาวท่านผู้ชม จัดให้มี26 37 57 65 64แล้วก็70นะคะพอเฮาเน้นหนักให้แค่3ชุด3หางคือ57 65แล้วก็64เน้นๆท่านผู้ชม เลขธูปงวดนี้เป็นภูมิลาวพัฒนาได้878หรือว่า887นะคะเพราะเฮาว่าอาจจะเบิ่นมานำชมคือ88นะคะ มักชอบแคปหน้าจอไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อนี่คือสูตรรายวันนะคะ เป็นแนวทางรายวันของรัฐบาลลาวแล้วก็ฮานอยเทิงสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรพ่อโพชัยมักชอบพิจารณาเอานำชมงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟัง ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงมีโชค มีชัยโชคโชคมันมาหนึ่งปังปังๆกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ